สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ สวัสดีครับ ผมร้านพระเครื่องดวงดีนะ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ มีพระเครื่องมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ มีพระเครื่องมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะครับก็มีโอกาสนะได้นำเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นรวยๆเฮงๆครับ รวยๆเฮงๆครับ เนื้อฝาบาทนะ เหรียญแจกทานรวยๆเฮงๆครับ ปี 2560 ครับ หลวงพ่อรวยปาสาทิโกครับ วัดตะโกนะ จังหวัดอยุธยาครับ เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อรวยครับ เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อรวยเลย วันนี้นะครับได้มีโอกาสนำมาแบ่งปันนะ ได้นำโอกาสมีมาแบ่งปันนะครับ มีมา 5-6 กล่องนะ 5-6 กล่องครับ มีมาพร้อมกล่องเดิมเลย ต้องบอกก่อนว่า เป็นเนื้อฝาบาทครับ เนื้อฝาเป็นทองฝาบาทครับ หรือเนื้อทองทิพย์ครับ ด้านหลังเป็นไก่ตัวใหญ่ครับ มีขนเต็มแบบนี้ครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้น่าใช้ครับ เป็นรุ่นสุดท้ายนะของหลวงพ่อรวยครับ เป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อรวยเลย เหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อรวยเลยนะ รุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อรวยปาสาทิโกเมตตาปลุกเสกครับ เป็นรุ่นสุดท้ายเลย เพื่อหน้าหาปัจจัยครับ สร้างมหาธาตุเจดีย์ครับ เจตนาบริสุทธิ์เพื่อบำรุงพุทธศาสนาครับ และวัตถุมงคลนี้ได้ปลุกเสกด้วยหลวงพ่อรวยปาสาทิโกครับ ท่านได้อยู่ในสมถะนะ นอนเตียงครับ ก็ได้ปลุกเสกนะรุ่นนี้นะ ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายเลยนะ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายครับ และแท้และทันด้วย แท้และทันหลวงพ่อรวยครับ แท้และทันหลวงพ่อรวย ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้าย ราคาเบาๆนะครับ ราคาแบ่งปันประกันพระแท้เลย ราคาแบ่งปันประกันพระแท้เลย วันนี้ครับดวงดีมาจัดให้ราคาพิเศษเลย ดวงดีนะครับมาจัดราคาพิเศษให้ครับ เหรียญละ 300 บาท 300 บาท พร้อมจะส่งครับ 300 บาทพร้อมจะส่งครับ 300 บาทพร้อมจะส่งครับ ใครสนใจทักทายได้เลยนะ รวยๆเฮงๆครับ เนื้อทองทิพย์ครับ หลวงพ่อรวยปาสาทิโกครับ ปี 2560 ครับ รุ่นสุดท้ายนะ หลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะ รุ่นสุดท้ายพร้อมกล่องเดิมเลยครับ พร้อมกล่องเดิมเลย ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะ 061 นะครับ 2829 787 ครับ 061 ครับ 2829 787 ครับ พระทุกองค์เหรียญทุกองค์มีกล่องให้ทุกองค์ครับ มีกล่องแบบนี้ให้ทุกองค์เลย มีกล่องเดิมๆให้ทุกองค์เลย มีกล่องนะครับ ฝาปิดพร้อมและพระสวยสมบูรณ์ไม่ได้ผ่านการใช้เลยนี่ เนื้อฝาบาทครับ หลวงพ่อรวยปาสาทิโกครับ ปี 2560 ครับ รุ่นสุดท้ายเลยนะ ราคาแบบนี้น่าเก็บครับพี่ ราคาแบบนี้น่าเก็บครับ สนใจเนี่ยทักมาได้เลย ประกันแท้ตลอดชีพเลยนะ ประกันพระแท้ตลอดชีพเลย สนใจทักทายได้เลยครับ เหรียญพ่อรวยปาสาทิโกนะ รุ่นรวยรวยรวยเฮงเฮงครับ รุ่นรวยรวยเฮงรุ่นสุดท้ายปี 2560 ครับ แบบนี้ ประกันแท้ตลอดชีพ สนใจทักมาได้เลย เหรียญละ 300 บาท พร้อมจะส่งครับ ID LINE และเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะ 061 ครับ 2829 787 ครับ 061 ครับ 2829 787 ครับ สนใจทักได้เลยนะครับ เหรียญละ 300 บาทนะ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ มีจำนวนจำกัดนะ ต้องบอกว่าเหรียญนี้สวยไม่ผ่านการใช้เลยนะ สวยไม่ผ่านการใช้เลย แล้วก็มีจำนวนจำกัดนะ ใครสนใจสามารถสั่งหรือสั่งซื้อได้เลยนะครับ แอดไลน์มาที่ 061 นะ 2829 787 ครับ เหรียญละ 300 บาทพอ 300 บาทพอ โอเคครับ นี่พร้อมกล่องแบบนี้เลย จะส่งให้ถึงบ้านเลยนะ จะส่งให้ถึงบ้านแบบนี้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะ สะดวกโอนก็โอนได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าน้องจะโดนหักค่าปลายทางครับ น้องก็ขายถูกแล้วนะราคาเนี้ย ขายถูกแล้ว ถ้าสะดวกโอน โอนได้เลย ไม่ต้องกลัว ร้านมีตัวตนชัดเจนครับ 061 2829 787 ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ